ตกมาอีกแล้วพี่น้องฝนตกดีครับ ตาหน่อยตำหมักแตงครับผม กับไก่เครื่องตัว อืมมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ฝนตกฝนตกไปซื้อปิ้งไก่มา
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องมาปิ้งไก่อันนี้ผัก บักเอ่อ
จุ่มหนังไว้ให้นี่นี่กัน
บัก อันนี้กินกับข้าวแซ่บๆเด้อพี่น้องอืม อืมครับครับได้ไหม อืม ตำหมึกตัวแซ่บๆพี่น้อง ไก่ย่างวิเชียร ซื้อเครื่องตัว
ฝนตกแห้ง
อืม นี่นี่ไปเรียนที่บ้าน ลุงใด ฝนอะฝน อืม ฝนตกเกิดบ่ได้เห็นหยัง เล็กน้อยจะไปหาส่วนปลา หน่อยอยู่ เอาวิ่งไปสอนเอา มันทาง น้ำท่วมทางทางทางไปหน้าไหมพี่น้องป่ามันหลาย มันบ่แม่นน้ำอยู่ในบ้านเด้อ
เป็นหยัง เป็นหยัง
เขาเจ้า เขาเจ้าว่าน้ำปลา ปลาน้ำท่วมมาซั่น อืม
ในไฮ่นาบ่มีส้วมเด้อพี่น้อง
เรียกปุ๋ย
มีแต่ปุ๋ยกับขี้ควายขี้งัวเท่านั้น บ่มีส้วม เพราะว่าบ้านเวียบ่ได้อยู่ติดกับหมู่บ้าน มันบ่มีส้วมดอกพี่น้อง มันอยู่นำถนน
เหมือนไปหน้าไหม
อืม มันเป็นส้วมก็ที่ส้วมอัน อันคอกหมูน่ะ
ปลาธรรมชาตินี่ละ
บ่เนาะ
ทำไมหน้ากับธรรมดาละ
แม่นมันบ่มีดอก บ่มีดอกส้วมอยู่ในนำทุ่งนำท่า
เพราะงั้นก็ไม่ได้กินหรอก
อืม มันมีแต่นำบ้านคนจั่งซี้ล่ะส้วม นำไร่นำถนนไร่นาน่ะบ่มีดอก
ก็เอาใส่ไส้อหย่างเลย นั่นบ่ล่ะ
ปลาส้วมเราก็รู้อยู่ดอกเว้ย
น้ำมันขึ้น
อืม
ปลามันมาเล่นน้ำน้ำมันท่วม ทางไหม นี่ของหวานนะพี่น้อง ไปบ้านเจอไม่กินกับข้าว
เอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นว่ามันตำได้
กินกับข้าวหวานดี
กินให้พี่น้องเบิ่งนะ
พอกินแล้ว
หูดเบิดพวงไหม
อืม หวาน
หูดเบิดพวงไหม
หวานหวาน
ร้านปลาบ่
ผลไม้อีสานบ้านเรา เออไก่เครื่องตัว ไปซื้อตัวหนึงก็แพงโพด
ร้อยสามสิบพุ่น
อืม
เครื่องตัวก็กินบ่เบิด
ตำแตงตัวไหนตำเอง
เพิ่นย่างมาเด้ เปียกฝนอยู่บ่
เปียก ย่านลูกย่านลูกฝนตก ให้แพ้ว่ากับลูกมาก่อน ฝนมันตั้งเข้าอะเนาะ
ไปมาฮอดบ้านฝนตกพอดี
อืม นั่งออกกำลังกาย ร่างกายจังสิ แข็งแรง ย่างมือละสองโล รถว่าเสียวไปเปลี่ยนยางก่อน บ่ทันไปเปลี่ยน รถคันเก่า รถประจำตำแหน่งตาหน่อย รถค้ำรถคูน ยางตะเวิร์ด ดีจะมันเป็นระเบิดไกล ขี่ออกไป เนี่ย ออกนอกเฮียนไปก็เดี๋ยวตุ่มเลย แต่แม่นข่อยไปส่งข่อยส่งของกลับมาเลย รถข่อยคันนี้ เหมือนมีอหยังโดนใจ
ถ้าแม่นไปไกลๆแม่น
อืม
แม่นตาหน่อยลงข้างทางแม่นตาย เพราะว่าเราขับรถเร็วอยู่แล้วหน่อย
งวดหนึ่งโซขาดน่ะเจ้าคิดมึง
อืม
บ่ติดโซบ่ติด เออล้อ
ขับมาเร็วปานไหนจะ ปกติโซ่ขาดนะ
บ่ติดสเตอร์
โซ่ขาดมันสิกึกเลยเด้
หยุดเลยล้อหลังหยุด
นี่บ่เป็นหยังติ
อืมไหลฟรีไปเลย ถ้าโซขาดเขาสเตอร์หยุดกึกเลย
ตาย
ล้อหลังบ่แล่นนะ ก็ขี่มา แปดสิบเก้าสิบพุ่นเนาะ
รถคันนี้คูณอยู่พี่น้องคันคันสีแดงคันที่ขี่อยู่ตลอดประจำ คูณคูณ ตั้งแต่ ออกมากะ บ่เคย
บ่เคยล้ม
อืมบ่เคยซนบ่เคยนี่ มีแต่เป็นส่วนมากเป็นเกี่ยวกับเบรกกับอิหยัง กับโซ่กับอิหยังซี้ล่ะ บ่เคยล้มบ่เคยชน
แล้วขี่บ่เคยล้ม มีคนโตนรถ รถบ่ล้มเนี่ยโตนรถ <laughs> นั่นล่ะ แต่ว่ารถล้มบ่ล้ม
ครบปีแล้วมั้งเนี่ย
อืม แต่ว่าโตนรถนะ
ครบปีแล้วมั้งเพราะว่าวันที่ยี่สิบเก้านี่ก็ วันที่ยี่สิบแปดนี่ก็ครบปีตาหน่อยไฟดูดอะ
มื้อนั้น ฝนตกขึ้นใหม่แล้วมันแห้งมันเนี่ย
อืมมันแห้ง
ขี่ไปนำร่องถนนล้อรถบัดนี้อะ มันมื่นล้อรถมันมื่น มันก็เสียหลักนิดนึงแค่ว่าโดดรถเลย เห็มเลย
เพิ่นว่าได้ไปเข้าเฟียกทำบ่ฮะ
เออจุเขาเฟียกบ่
เข้าหั่นวะ
เฟียก
เฟียกอ่อน
เอ้ยเฟียกอ่อนอืม
แม่ยายพินเนี่ยมาส่งข่อยแม่ยายพินว่าโอ้ข่อยเห็นเลือดแล้วข่อยย้านแม่ยายพินว่า ข้อยเห็นเลือดเจ้าข้อยย้านซั้นเลาว่า
ตัวรถเอง
ข้อยเห็นมันเลินหม้องมันเลินน่ะเว้ยซั้นเลาว่า ข้อยใจร้ายให้ผัวข้อยข้อยยืนขึ้นได้ข้อยว่าข้อยสิซัดเอาซัดเอาจักบาดเด้อพี่น้อง มันเจ็บมันซัดบ่ได้ รู้บ่เป็นหยังข้อยคือโตน ผัวข้อยเลาขับรถเลามักหยอกเมียแหม มักแบบสวิตสวาดแหม ข้อยลุกขึ้นได้แต่ว่าข้อยลุกบ่ได้ข้อยเจ็บ ข้อยว่าคันมึงคันข้อยลุกขึ้นได้เด้อข้อยสิซัดเอาซัดเอาจักบาด
แล้วเดียวเข้าไป ค่อย
มามา
ค่อยค้าคือทางจ้ะ
อืม
ขี่รถ <laughs> ผู้ใดเห็นเขาก็ว่า
มา
ว้าย สิสบายปานนั้นบอก
ขี่รถแล้วขี่ตามพี่สไตล์แล้ว
ขาขาขึ้นทาง
มื้อมื้อนั้นพาข้อยไปเอาปลา เพิ่นว่าหยังนะ บัดนี้ข้อยก็เลยว่าข้อยสิขี่จั่งใดก็ได้ตั่วรถข้อยข้อยเอาขาพาด <laughs> พ่อเปิดให้แม่นะ
แต่ว่า
ไปนำกันก็หยอกกันม่วนม่วนไปสองผัวเมีย
อย่าบีบเด้อ
จ้ะ ไปลูกมานอนแหน่เด้อเฮ้ย
ตั้งแต่กับปล่อยมือ
ไปพี่น้อง
โชว์
ไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อแซ่บๆตำบักหุ่งปิ้งไก่ บักเมาเดี๋ยวมื้อเว้นสิกินบักเมาสู่ให้พี่ให้น้องอยากกินนำก่อนนะ สวัสดีจ้า